สำหรับวันนี้เราจะมาเล่น deck ที่อยู่อันดับต้นๆของเกมนะครับ มี win rate อยู่ที่ 50 กว่าในทัวร์นาเมนต์และไม่ใช่การ์ด EX เลยแม้แต่ใบเดียว จะเป็นไงไปรับชมกัน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง JevelUP11 กับผมเจมส์เช่นเคยครับ ก็ในวันนี้เราอยู่กับ deck ที่ค่อนข้างเก่ง ต้องเรียกว่าอยู่ในระดับสูงเลยล่ะ และในทัวร์นาเมนต์เนี่ยมี win rate ประมาณ 50 กว่า อย่างที่ผมพูดไปขั้นต้นนะครับ คือตัวของ deck นี้เนี่ยจะใช้ Energy แค่อย่างเดียว เราจะใช้ Rare Coin ดึง Energy สายฟ้ามาที่ตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นจิบะคอยแล้วก็สามารถตีได้เลย แล้วก็ติดจี้ตีได้เลย คือสำหรับตัวของการ์ดใบนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น deck ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ แต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ หลายๆ คนอาจจะพลาดนะครับ คือมันจะดิส Energy สายฟ้านะครับ มันจะเป็นรูปสายฟ้า เพราะงั้นแล้วเนี่ย ตอนที่เรากลายร่างมาเป็น Rare Coin เนี่ย เราควรที่จะใช้ Volt Charge เนี่ยเยอะๆ เพื่อที่จะสามารถตีได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ ต่อมาเป็นพวกสายต่อสู้นะ ไม่ว่าจะเป็นเอวิราซามูราและตัวของมาชาโดนะครับ คือมันจะมีความกดดันแตกต่างกันไปนะครับ คืออย่างตัวของเอวิราเนี่ยก็จะกดดันในตำแหน่ง Active ซามูราก็จะกดดันในตำแหน่ง bench และตัวของมาชาโดเนี่ยก็จะมาปิดเกมนั่นเอง ส่วนไอเทมการ์ด support นะครับก็จะเดิม ๆ เลย S Speed Pokeball Pokemon Communication นะครับ เนื่องจากมันกลายร่าง 3 ร่างเนาะ การใส่ Pokemon Communication มาก็จะมีประโยชน์มากๆ Professor Cyrus นะครับ คือโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้ Cyrus 2 Pokemon Communication 1 แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าหลังจากที่ไปลองเล่นแล้วอ่ะผมอยากได้ Pokemon Communication มากกว่า Cyrus Cyrus เนี่ยมันใช้ครั้งเดียวคือจบ ซึ่งอันนี้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวไม่ได้บอกว่ามันถูกนะครับ อันนี้ต้องพูดย้ำไว้ก่อนนะ สิ่งที่ควรระวังก็น่าจะเป็นตัวของจิบะคอยแหละที่มันจะเป็น Dis Energy สายฟ้า เราต้องเติม Energy สายฟ้าเยอะๆ ตอนที่มันเป็น Rare Coin นะ มันจะช่วยทำให้เราสามารถตีได้หลายรอบ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่า deck นี้จะเก่งสมคำร่ำลือจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าแค่อุปโลกขึ้นมาเฉยๆ ไปรับชมกันครับ โอเค ตอนแรกของเรา คือต้องบอกว่า deck นี้เนี่ยต้องเริ่มทีหลัง คือมันมีหลายปัจจัยมากนะของการชนะ deck นี้ ต้องเริ่มทีหลังบ้าง ต้องมีเยอะครับผม มีเยอะเลย อ่ะผมส่งคลอยขึ้นไปดีกว่า คือเอาจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องลงแบบนี้นะ เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจังหวะนี้ควรใช้เอวิราจังหวะนี้ควรใช้สมาบูราหรือว่าควรลงใบไหนนะครับ มันต้องดูว่าอีกฝ่ายมันเป็นการ์ดอะไร อันนี้มาแปลกละ ถ้ามาเลจิสติลเนี่ย เป็น deck ธาตุเหล็กเหรอ ค่อนข้างแปลกนะครับ Professor คือส่วนใหญ่ไม่เจอ deck ธาตุเหล็กเลย deck มันค่อนข้างประหลาดประหลาดอยู่เหมือนกันเนี่ยเลจิสติลแล้วก็โอ้โหผ้าคลุม ผมจะตีตายตอนไหนเนี่ย โอเคโปเกบอลครับ หลักๆอ่ะเราต้องหา2ตัวขึ้นมาบนมือเลยคือเอบิโล่กับซาบูร่าไม่ใช่คอยนะครับ คอยเนี่ยเอาไว้เก็บไว้ก่อน โอเค โอเค เนี่ยถ้าผมลงตัวของ มาชาโดไปเนี่ยผมไม่สามารถที่จะลงตัวของเอบิโร่กับซามูร่าได้ ไอตัวนักมวยกับนักเตะแล้วกันเพื่อนๆน่าจะเข้าใจง่ายขึ้น X Speed ออกครับ ในจังหวะนี้เนี่ยผมมองว่าการ retreat ตัวของ Registeel มันค่อนข้างยากอยู่และการโจมตีก็ค่อนข้างยากเหมือนกันตัวที่เหมาะกับการกดดันในช่วงต้นเกมก็จะเป็นซามามูระหรือนักเตะของเรา ติด Energy ไป แล้วก็เลือกเลยว่าจะตีตัวไหนนะครับ ผมว่าผมตีตัวนี้ดีกว่าเพราะมันตีแรงนะร่าง2มันอะตีแรงมากโอ้ร่างถัดไปของไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นธาตุเหล็กนะครับผม Iron Head ตีแรงเพิ่มขึ้นเหรอเมื่อทอยออกหัว น่าจะใช้ Registeel Retreat ไหม โอ้โห <laughs> ถ้าจะแบบกันขนาดนี้นะ เราก็ไปติดจี้ให้กับ Marshadow นะครับ ตามจริงพวกโปเกมอนที่เราต้องการที่จะขึ้นมือมันขึ้นมาหมดแล้วการใช้โปเกบอลเนี่ยมันน่าจะไปเผยไต่ให้กับอีกฝ่ายมากกว่าเพราะงั้นไม่ใช้นะครับ เตะไป เรา KO ได้ถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่กลายร่างนะ แต่ต้องดูก่อน เอาจริงไหมคนซื้อไอ้ตัวของชิโรนะหรือเซนเทียเนี่ยค่อนข้างเยอะนะโปรโมอันเนี้ยโปรโมชั่นเนี้ย ผมเองก็สนใจนะ แต่ก็แอบคิดหนักอยู่เหมือนกัน <laughs> อัน Rare Coin มาหน่อย อยากได้ Rare Coin อ่ะ โอเคสวยงามครับ คือไม่ใช่อะไรเราชาร์จ Energy เยอะเพื่อจะได้ตีเยอะๆนะครับผม อย่างที่ผมพูดไปคือไอ้ตัวจิบะคอยเนี่ยมันจะดิสท่าสายฟ้าเพราะงั้นแล้วเนี่ย คุณต้องชาร์จ Energy เยอะเลยอ่ะ พอพลาดแล้วครับติดพระคุมให้กับไอ้ตัวนี้เนาะ ได้มา1แต้มตีฝ่ายจะตี90หน่วย อีกอย่างหนึ่งข้อเสียของเด็คนี้คือรับ damage ตัวที่แบบ power เยอะๆไม่ไหวอะเลือดมันน้อย90หน่วยหรอวะ เจียวก้า90หน่วยโอ้โหแม่เจ้า อ่ะมาชโลขึ้นไป ชาร์จต่อครับ มาชาโดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ซัดไปครับ100 damage ยังไม่ตาย <laughs> ไม่มี item ไม่มันเก่งจริงว่าวะ deck นี้ อันนี้ผมแบบสงสัยเลยนะไอ้ deck นี้มันเก่งจริงป่าวะ ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องดูไอ้ตัวนี้ก่อน ผมว่าผมเอา Rare Coin ขึ้นไป <laughs> ดีกว่า โอ้โห แล้ว Rare Coin อีกตัวหนึ่ง โอเค จะทำยังไงล่ะ ก็ต้องติดจี้ให้กับตัวนี้แหละ โมชาร์จนะครับ ตีไป60ปัง ให้ฝ่ายออกหัวผมจบเลย เพราะเก็บได้2ตัวแล้วไง แต่ว่าผมจั่วได้จิบะคอยก็จบเหมือนกัน โอ้โห ไอ้นี่ฉลาด เหมือนเขารู้เนาะ เหมือนเขาเคยเจออะ โอ้มันต้องออกหัว2ครั้งเหรอ ไม่ใช่ มันตีแรงเพิ่มขึ้น ผมอ่านผิดปะวะ เรียบร้อยครับผม เริ่มมาก็ไม่สวยละ มา เราต้องชนะสักตาสิ เราจะเล่นทั้งหมด3ตานะครับ มาดูว่ามันจะไหวไหม หรือว่าเป็นแค่ตัวผมหรือเปล่าวะ <coughs> เอาเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ น่าจะ work นะ ตอนนี้มี Rare Coin ด้วยประเด็น เราก็จะใช้แบบชาร์จยาวๆนะ เหมือนติดอะเหมือนติด เสียงไม่ไป โปรโมชั่นไอตัวของเซอร์ไนท์ก็ สวยเหมือนกันนะ เสียดายเนาะ โอ้แพ้ต่อสู้ด้วย โอเคครบ ตอนนี้เราชนะแน่นอน อีกฝ่ายไม่น่าลงมอนนะครับ ตัวที่เล่นจะเป็น Polygon C ใช่ไหม ไม่เคยเห็นคนเล่นนะ Browse Data Search นะครับ จะดูการ์ดใบบนสุดของตัวเองได้ โอ้ ไอ้นี่มัน เอ้า เฮ้ย ผมกำลังงงว่าเขารู้อยู่แล้วป่ะว่าไอ้ตัวใบบนสุดมันคืออะไร แล้วเขาจะใช้ตัวของคุกกี้ทำไมเนาะ อันนี้งง อันนี้งง อุ๊ย มันตี 20 ชิบหายละ เอาขึ้นไปผิดตัว เดี๋ยวนะ อ่ะไม่เป็นไร เอากลับขึ้นไปใหม่ แล้วก็ชาร์จครับผม เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนแรกผมว่า สิ่งที่ควรเอากลับขึ้นไปอ่ะควรเป็นไอตัวมวยอ่ะเอาไว้ตีผมว่าจะโอเค โอ้โหมิวทู คือไม่ค่อยอยากเจอ EX อ่ะมันเก่ง คือเด็กเรามันเหมือนจะเก่งนะแต่ผมยังไม่มีความรู้สึกถึงความเก่งนั่นน่ะ คุณพอนึกออกใช่ปะ ที่แบบเหมือนจะเก่งแต่ยังรู้สึกแบบเหมือนไม่เก่ง มาซะดี แต่มันมาช้าไปนิดนึงกับเพื่อน อ่ะชาร์จไปก่อน ก็ เตะสักตัวนะครับ ให้เลือดมันต่ำกว่า110อ่ะแล้วผมสามารถใช้จิบะคอยแบบเก็บงานได้อะไรเงี้ยนะ ไม่มีเคยใช้โพลีกอนกับมิวทูนะไม่เคยเจอ ไม่ละ ทำไมวะ ผมไม่เข้าใจนะเว้ย หรือว่าเขาพยายามเปลี่ยนมือปะ เฮ้ยรู้ว่าไม่ใช่การ์ดอันนี้ละใช้เพื่อสับเด็กอะ มันก็จะแบบ genius เลยนะไอเนี่ย ไอคนที่ผมเล่นด้วยนี่คือ genius เลยอะ หรือเปล่าวะหรือคิดไปเอง โอ้ชิปแล้ว ตีอย่างแรงนะครับผม เย็บยับไปก่อนแล้วกัน Professor จัว SP Cyrus Volt Charge ไปก่อน ต่อยไปหนึ่งที คือตอนนี้จิบะคอยตีได้แล้วแต่ผมรู้สึกว่า ยังก่อนอะต้องยังเลยอะ ผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงใช้ไซรัส2ใบนะ แต่โดยส่วนตัวที่เล่นแหละรู้สึกว่าไซรัส2ใบมันไม่เข้ามือจริงๆนะ Pokemon Communication และอีกใบคืออะไรโพลีกอนเหรอ เอาไม่น่าจะเป็นร่างกายร่างก่อนที่จะเป็นเซอร์ไนท์ แล้วเขากำลังหาเซอร์ไนท์อยู่ 50 มา 70 ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ เรา retreat ออกเอาตัวของจิบะคอยตีปิดงานได้2แต้ม โอเคยกเว้นแต่เขามี ไม่มีหรอกไซรัสไม่มีเพราะว่าการ์ดที่อยู่บนมือจะเป็น การ์ดมอน อารมณ์เหมือนตอนเล่นไอ้ deck อะไรนะ deck โกโลเนีย คิดเยอะชิบหายนะครับผม มาชาโด โอเค ตอนนี้ต้อง retreat ออกแล้ว แล้วก็โอชาร์จครับ ติดที่กับมาชาโดก่อนเลย ปัง110 damage ไป แบบนี้เราชนะได้ เราได้2แต้มไง คือ5ตัวไหนก็ตามขึ้นมาตีตัวของจิบะคอยอ่ะ ต้องโดนไปก่อน110แล้วก็โดนมาชาโดซัดอีกก็คือจบเลย ยกเว้นแต่เขาจะสามารถ KO ตัวของจิบะคอยได้ซึ่งมันไม่มีทางอ่ะที่คุณจะสามารถใช้มิวทูแบบว่าได้ 4G ตอนนี้คือชนะละ โปเกบอล โอเคชนะละ50 damage ครับ ก็ยังไม่พอเนาะ เราก็ติดให้กับมาชิโด โอเค GG ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ deck นี้ถือว่าโอเคอยู่ ตาสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ได้เริ่มก่อนชิบหายแล้ว อย่างที่ผมพูดไปครับคือเลือดมันน้อย ถ้าอีกฝ่ายได้เริ่มก่อนแล้วได้ตีก่อนมันกันไม่ไหว พอพูดเยอะๆแล้วเนี่ยจุดอ่อนมันเยอะเหมือนกันนะ deck นี้ <laughs> เอาจริงๆแต่ถามว่าถ้าเกิดเรามีไหวพริบมากพอผมว่าก็ work อะ deck นี้ Darkrai ดีนะมานิล่ายังไม่มี โอเค โปเกบอลขึ้นมาก่อนครับ มาชาโดถือว่าสวย สิ่งที่ต้องการคือ Rare Coin ถ้าเราได้เริ่มก่อนอะเราควรที่จะมี Rare Coin เลย ก็ยากอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ลุ้นอะ ดีที่ใส่ไอ้โปเกมอนคอมมูนิเคชันมา2ใบนะ สิ่งที่เราจะทำในตอนนี้คือเตะไอ้นั่นเหลือ110เพื่อที่จะทำให้ตัวของ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> จิบะคอยมันตีได้ เขาตี 10 หน่วย 10 10 10 10 เพื่อจะใช้คู่กับไซรัส เธอหน้า retreat ออกได้ด้วย โอ้ ปรากฏว่าไม่ตีนะครับ โอ้ชาร์จไปก่อน ถ้าติดจี้แบบนี้ แสดงว่าใน turn ถัดไปมีตัวของ แล้วเขาต้อง retreat ไอ้ตัวนั้นน่าสิ คือมันคิดเยอะมากนะ deck นี้ คือตอนนี้นะผมมองว่า มันน่าจะกลายร่างมาเป็นมานูราแล้วก็ตี 70 ตัวของซามูราก็จะโดน KO ไป แต่ให้ฝ่ายมีเลือดอยู่ที่ 110เราก็สามารถที่จะใช้จิบะคอยปิดเกมได้ ผมต้องลองเสี่ยงดวงดู ถ้าเกิดเขาไม่มีอ่ะ ก็ต้องบังคับให้ขึ้นมาบนตำแหน่ง Active ดูเล่นยากเนาะ Rocky Helmet โอเค ตามที่คิดไว้นะครับ กำลังงงว่า <laughs> เขาไม่ใช้ Professor ก่อนเผื่อได้ X Speed อย่างนี้นะ Darkrai 2 ตัววะ <coughs> โอ้ Rocky Helmet อีกรอบหนึ่ง แต่ตีทีละ10ก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเท่าไหร่นะ เอาพวกโปเกมอนขึ้นมาก่อน ยังเหลือมาชาโดกับ พลอย โวลชาร์จไปครับ ติดให้กับตัวของ มาชาโด เตะไปเลย เตะทุกตัวให้เหลือ 110 นะครับ รวมถึงดาร์กไลน์ตัวตรงกลางด้วย อันนี้น่าจะ retreat ออกละ เพื่อจะเอาตัวของมานิร่าขึ้นมา เราจะเก็บมานิร่าได้ ไม่ retreat ออกเหรอ ไม่ติดให้กับมานิร่าด้วย แต่ turn ถัดไปเราจะโดน KO แต่ถ้าเราตีผี เลือดเราจะไม่พอ <coughs> แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะ ต้อง retreat ออกครับ แล้วเอาขึ้นไป ขออุบไว้ก่อนแล้วกัน ขอคำนวณดีๆก่อน ถ้าติด 20 ไม่ได้ อีกฝ่ายตีได้ 70 เราตีไปลด 20 โอเคได้อยู่ คือสมมติเราตีไปเนี่ยเหลือ 100 มานิล่าปิดเกมไม่ได้ ดาร์กไลท์ติดให้อันนี้ก็ติดให้กับมานิล่าไม่ได้ แต่ถ้าเกิดกลับกัน เอาดาร์กไลท์ขึ้นมา ก็จะสามารถปิดตัวของจิบะคอยได้ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าจะดีที่สุดละ เขาจะเอาดาร์กไลท์ขึ้นมา สิ่งที่เราต้องจั่วให้ได้คือไซรัส ติดจี้ให้ดาร์กไลท์แล้วก็ตี 80 <coughs> พอเรามาชาโดขึ้นไปปุ๊บเขาเอาตัวของดาร์กไลท์หนี เอาตัวมาริเวร่าขึ้นมา ไปมาไซรัสดูมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลย ตามสูตร แล้วก็ตี 80 โอเคครับผม ปรากฏว่าอีกฝ่าย ปล่อยจอยนะครับ ไม่เล่นนะ แต่เรามาดูกันก่อนว่าถ้าสมมติ โอเคเราชนะนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ คือถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายใช้ ดาร์กไลตีโนเคโอป้าง อีกฝ่ายได้1แต้ม ผมเอามาชโดขึ้นไป มาชโดตีปึ้ง เหลือ 10 หน่วย พอถึง turn เขา เอาหนี เอามาริล่าขึ้นมาตีปึ้ง เขาได้2หน่วย 2แต้ม 2แต้ม เสร็จปั๊บ ผมก็จะมีตัวของเอบิรา หรือตัวของซามูรา ขึ้นไปติดจี้แล้วก็ตีตัวของดาร์กไลได้นะครับ หรือใช้ไซรัสลากตัวดาร์กไลขึ้นมาตีก็ได้ เท่ากับผมชนะแล้ว แต่นี้ก็น่าจะ GG ละ โอเค ชนะครับ ถือว่าเป็น deck หนึ่งที่เล่นยากอะเล่นยากไปหน่อย ดูคิดเยอะ ดูอะไรหลาย ๆ อย่างมันเยอะไปเลย แต่ถ้าถามส่วนตัวผม ผมมองว่าสำหรับคนที่ต้องการ challenge อีกแล้วนะครับผม ผมว่า deck นี้ตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน ถือว่า challenge ได้ใจอยู่นะครับ เป็น deck ที่วางแผนจ๋าๆ แล้วก็ใช้ดวงด้วย มันยาก 2 เท่าไปเลยอะ2 เท่าจริงๆนะ deck นี้ถือว่าเก่งแล้วก็ ต้องใช้ฝีมือพอสมควรนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างดูนะครับว่าเอ้ย deck นี้ลองเล่นแล้วไปเจอแล้วรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่สำหรับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับหรือเกมอื่นๆที่เกี่ยวกับ Pokemon นะครับแล้วเจอกันครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเกม PC Mobile หรือ Pokemon TCG Pocket นะครับผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ขึ้นชื่อราคาถูกสบายกระเป๋าและความปลอดภัยอันดับหนึ่งของผู้ใช้งาน การันตีจากผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน สนใจสามารถทักสอบถามได้ที่เพจ Elasticshop หรือลิงก์ด้านล่างที่ description ได้เลยนะครับเขาเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ